สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2565 นะครับ พามาวิว พามาดู พามาติดตามความเจริญเติบโตของฝรั่งหงเป่าสือนะครับ กิ่งตอนนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือกิ่งตอนต้นนี้นะครับ ปลูกด้วยใจรักมาก แพงหลายครับ ก็ได้น้ำ ดินดีครับ ดินดีครับ น้ำได้ครับ ดินดีน้ำได้ สายพันธุ์เด่น เน้นแสงตะวัน เน้นแสงแดดนะครับ โดยเฉพาะฝรั่งครับ โดยเฉพาะฝรั่งนะครับ ขาดแสงแดดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดแสงแดดก็คือเจริญเติบโตช้า ไอ้ยา นะครับ หงเป่าสือต้นนี้ก็เพิ่งปลูก ก็พยายามที่ทำให้เขาเจริญงอกงาม แตกกิ่งก้าน แต่กิ่งอย่างนี้เราต้อง อันนี้เด็ดออกไปแล้วนะครับ ผมเด็ด เขามีช่อดอกแล้วก็เด็ด ไม่เน้นดอกแล้วครับ ตอนนี้อายุยังเยาว์ยังน้อยมากนะครับ เราจะไม่เน้นดอกนะครับ เราจะพยายามส่งเสริมให้เกิดลำต้นแล้วก็ใบ นี่ ถ้าใบสวยกับแตกยอดก็แสดงว่ารากจะขึ้นตำ แต่ข้อสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องไม่มีมดนะครับ ถ้ามีมดโดยเฉพาะมดคันไฟ ถ้ามีมดคันไฟมดตัวแดงเล็กๆเนี่ยนะครับ สีแดง เพลี้ยก็จะตามมา แล้วเขาก็จะเกิดการอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นการตกแต่งเพื่อที่จะเอาทรงพุ่มเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ก็ใช้ห้าคู่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาเด็ด ของผมนี่หกแล้วก็เจ็ด ก็เด็ดที่ยอดที่เจ็ดเลย บางครั้งก็ยอดที่ห้านะครับ ถ้าตรงบริเวณนี้เขาก็จะ พอเราเด็ดปุ๊บ เขาจะออกยอดใหม่นะครับ สังเกตนะครับ จะออกมาเป็นคู่เลยนะครับ จะออกมาเป็นคู่ พอคู่ต่อไปก็จะประมาณคู่ใบที่สอง สามนะครับ ก็จะออกแทงช่อดอกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หนึ่ง แล้วก็คู่สอง ยอดออกใบนะครับ เป็นฝรั่งที่น่าปลูกนะครับ ขอเพียง อาหารน้ำอากาศ ครับพอเหมาะยังไงก็เจริญเติบโตนะครับ หงเป่าสือ